เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Gamer Indy อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้เรามาพบกันกับเกม Ender Lily ในตอนที่ สิบ สำหรับตอนที่แล้วเราก็ได้เจอฉากจบกันไปแล้วสำหรับฉากจบแบบ B นะครับ ซึ่งหนูน้อยลิลลี่ของเราก็ได้ชำระล้างนักบวชขาวแห่งน้ำพุ และก็ได้ดูดซับคำสาปร้ายเข้ามาสู่ตัวเอง ทำให้หนูน้อยลิลลี่ต้องเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส แต่ถ้าถามว่าจะมีวิธีที่ดีกว่านั้นไหม มันก็ยังมีอยู่ก็คือลิลลี่ต้องรวบรวมแผ่นจารึกทั้งเจ็ดชิ้น และก็นำมันไปสร้างเครื่องรางในการดูดซับคำสาปร้ายไว้ในเครื่องราง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เมื่อเราทำเครื่องรางนั้นแล้ว ตอนจบของลิลลี่จะ happy ending หรือเป็นยังไง ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ ไป ที่เห็นหนูน้อยลิลลี่ตัวดำอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ ก็คือ มีคำสาปร้ายอยู่เต็มร่างกาย การจะทำเครื่องรางเราต้องย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้น ไปตามหาแผ่นจารึกทั้งเจ็ดชิ้นในดินแดนต่างๆนะครับ ตอนนี้เราก็หาครบแล้ว เราก็ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเรา ศัตรูด่านแรกไม่มีอะไรละ ตอนนี้คือเป็นขนมไปแล้วจำกันได้ไหมว่าที่จุดเริ่มต้นมันจะมีประตูขวางอยู่อันหนึ่ง ด้านซ้าย ซึ่งเราต้องใช้ความสามารถของฟาเดนในด่านที่แปด เพื่อมาเปิดประตูนั้น นี่ไงจุดที่เราตื่นขึ้นมา มันจะมีประตูขวางอยู่นะครับ ลงมาเนี่ย นี่เราก็ฟื้นพลังของเครื่องราง การปลุกพลังเวทมนต์โบราณที่นี่ จะฟื้นพลังที่แท้จริงของนักบวชขาวที่มีภายในเครื่องรางได้ ข้าจะแปลความหมายของแผ่นหินที่เราได้พบเจอ วิ่ง สำเร็จแล้วได้สร้อยคอแห่งแสงมาแล้วนะครับ มันจะยับยั้งความทุกข์ทรมานจากการชำระล้างได้ อย่างน้อยเจ้าฟาเดนก็มีประโยชน์ เพราะเครื่องรางนี้เกิดจากการทดลองของฟาเดนนะครับ ไปะทีนี้เราได้เครื่องรางกันมาแล้ว ส่วนอื่นเราก็เก็บกันมาหมดแล้วนะครับ กลายเป็นสีเหลืองหมดแล้ว ย้อนกลับไปจุดเซฟ แล้วเดี๋ยวเราวาร์ปกันไป ต้องใส่เครื่องรางก่อนนะครับ ถ้าทำมาแล้วไม่ใส่ก็เสียของ ใส่สร้อยคอแห่งแสงให้เรียบร้อย แล้วเราค่อยไปลุยกับบอสสุดท้ายกันต่อ เตรียมตัวให้ดี ต้องบอกกันนิดนึงว่าบอสสุดท้ายเมื่อเราสวมเครื่องรางแห่งแสงแล้ว มันก็จะยากขึ้นอีก อาจจะหัวร้อนกันได้ ต้องเตรียมตัวให้ดีใส่เครื่องรางให้เหมาะสม เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มพลังในการอธิษฐาน พวกนี้เป็นสิ่งจำเป็นเลยนะ ในน้ำเราไม่ใช้ เราไม่ได้สู้ในน้ำแล้ว โอเค ตอนนี้น่าจะพร้อมกันแล้ว เราวาร์ปกันไปต่อเลย ตัวสองด่านสุดท้ายนี้ที่มันยังไม่ขึ้นสีเหลือง เพราะว่ามันต้องจบเกมก่อนแล้วมันถึงจะกลับมาเพื่อรับของที่ที่ยังค้างคาอยู่นะ ทำใจนิดนึง พร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันต่อเลยดีกว่าเหมือนเดิมนะจ๊ะ ในที่สุดก็ได้พบเจอ ท่านนักบวชขาวแห่งน้ำพุ ฟรีเทีย การมาที่นี่ไม่ช่วยอะไรเลย หนีไปจากที่นี่ซะ มันสายเกินไปแล้วสำหรับข้า โดนกลืนกินอีกแล้ว อีกรอบแล้วเหรอ เจ้าแห่งปีศาจก็โผล่มาแล้ว ต้องเน้นหลบดีๆครับ พลาดไม่ได้เลย ตบแล้วมันตบแล้ว ค่อยๆค่อยๆ อย่าใจร้อนเดี๋ยวตาย ถ้านับว่าความยากเกม Lily Ender Lilies นี้มีความยากพอสมควร ถ้าใครเคยเล่น Hollow Knight หรือว่า Ori มันจะประมาณนั้นแหละ เล่นไปหัวร้อนไปได้นะ ต้องค่อยๆใจเย็นๆ ยิ่งหัวร้อนยิ่งไม่ผ่าน ตบแล้ว นี่ ครึ่งละ แต่ยังดีที่มันเป็น step เดิมนะครับ ถ้าเราจำ step มันได้ก็ ไปเรื่อยๆ มันตบซ้ายเราก็หลบขวา มาสองตัวละ ไปฆ่าลูกจ๊อกมันก่อน เฮ้ย <laughs> มาสาม ดีนะตายไปหนึ่ง โอ้โห เกือบตาย เดี๋ยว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 มันระเบิดเอ้ย เนี่ยพุ่งไปรับกระสุนซะงั้น ยิงวะ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็จับปราบเจ้าปีศาจนะครับ แต่อย่าหวังว่า มันจะจบแล้ว มันยังไม่จบ พอแล้ว อย่าทำอะไรอีกเลย ไม่อย่างนั้นเจ้าจะถูกคำสาปร้ายของข้ากลืนกิน ไม่เป็นไรค่ะ คราวนี้หนูมีเครื่องราง อุ๊ย วิ่ง สร้อยคอแห่งแสงช่วยชำระล้างให้ นั่นไง อีกรอบนะครับ ตอนนี้เราต้องสู้กับมันอีกรอบ โอ้โห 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 เดี๋ยวนะ แหม มากันแบบแทบจะไม่ให้หลบกันเลย เอามาอีกแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่ ระเบิด มากระสุนมาแล้วกระสุนหากระสุน เอา โอ้ยโอ้ยช้าเกือบตาย หากระสุนเป็นอะไรที่หลบยากมาก มันเยอะ ดีนะที่มันปล่อยไม่บ่อย โอ้โห มีการประสานมือด้วย ประสานอิน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โชคดีไป รอบนี้รอด รอบนี้ไม่โดนเลย เฮ้ย เฮ้ย ระเบิด โอ้ย โดนตบ เราเติมพลังได้อีกครั้งเดียวด้วย เฮ้ย กระสุน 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 โอ้ย โดน วัดกันแล้ว เติมพลังได้อีกครั้งเดียว เดี๋ยวมันตบ มันตบ พลังมันก็ไม่เยอะแล้วนะ ประสานมือ นกเราก็หมดแล้วด้วย เฮ้ย ล้มมันล้มมันล้ม นิดเดียว อะไรเนี่ย ฟันไม่ได้ อ๋อ ได้ได้นะ ตาย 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 ตายซะ บายบาย โอ้โห บทสวดยามรุ่งสาง ชำระล้างอีกรอบหนึ่ง แค่ตัวเดียวก็ยากแล้วนะ บอสสุดท้ายแบบ ซี นี้เราต้องสู้กับมันสองรอบครับ โหดจัด รอบนี้ชำระล้างนานเลย ราวกับข้าอยู่ในความฝันอันเนิ่นนาน ไม่รู้ว่าข้าอยู่หรือตายไปแล้ว วันแล้ววันเล่าที่มีแต่ความเจ็บปวด เมื่อข้าตื่นขึ้น ข้านอนอยู่บนแท่นสีดำ ข้ารับรู้ได้ถึงมือที่อบอุ่นของข้า นักบวชขาวตัวเล็กๆมากมายกุมมือของข้าไว้ เหล่านักบวชที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแบกรับคำสาปร้ายแทนข้า ข้าได้ยินเสียงของเราผู้วิเศษอยู่ใกล้ๆ พิธีกรรมโยกย้ายคำสาปร้ายกำลังจะเริ่มขึ้น เหล่านักบวชที่ไม่รู้อะไรเลยต่างห้อมล้อมข้าเอาไว้ เด็กๆเหล่านี้ต้องเสียสละเพื่อให้ข้าอยู่รอดต่อไป ทั้งหมดนี้มันเพื่ออะไรกันนะ ช่วงเวลาที่ข้าอยู่กับพวกเธอคือทางรอดเดียวของข้า เพราะเด็กเหล่านี้จะมาเป็นตัวแทนของข้า เป็นตัวแทนของความหวัง ไม่ใช่ตัวแทนของความเจ็บปวด มันเป็นไปได้ยังไง ทำไมนักบวชขาวเพียงคนเดียวถึงมีพลังแบบนี้ได้ นั่น เครื่องรางนั่น เจ้ารวบรวมมันทั้งหมด ทำให้มันกลับคืนมา เงามืดในอดีตของพวกเรา ความเจ็บปวดที่ไม่มีทางรู้ จากนี้ไปเจ้าจะแบกรับมันเอาไว้จริงๆ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ข้าเข้าใจแล้ว เจ้ามาที่นี่พร้อมกับทุกคนสินะ ขอบคุณมาก ที่ปลดปล่อยพวกเรา ที่ช่วยปลดปล่อยข้า เจ้าทำในสิ่งที่ข้าเองก็ทำไม่ได้ เจ้าไม่ได้เป็นร่างโคลนของข้า เจ้าคือตัวของเจ้าเองนะ ลิลลี่ เจ้าเติบโตขึ้นมากเลยทีเดียว ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้ว แต่ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป และแล้ว ฝนแห่งคำสาปร้าย ก็ได้หยุดลง หนูน้อยลิลลี่ของเรา ซึ่งตอนแรกก็เป็นร่างโคลน ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ซึมซับคำสาปร้ายจากนักบวชขาวแห่งน้ำพุเพื่อให้นักบวชขาวแห่งน้ำพุมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่สุดท้ายหนูน้อยลิลลี่ของเราก็ได้เป็นตัวของตัวเอง และช่วยนำพาความสงบสุข ช่วยกำจัดขจัดคำสาปร้ายออกไปจากดินแดนนี้ได้ทั้งหมด
Speak the leaves,
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น
the soil covering up all the sorrow.
ในที่สุด โลก
All the
ที่เต็มไปด้วยคำสาปร้าย
sowed in
ก็กลับสู่ภาวะปกติ
claimed by
เพียงเพราะเด็กน้อย หนูน้อยคนเดียว
the lilies be may the
เอาละครับ
lilies bloom.
ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตอนจบแบบ C ตอนนี้ก็เป็นตอนจบที่ค่อนข้าง Happy Ending ในที่สุดก็จบสิ้น ทำพิธีฝังศพให้ทุกคนแล้ว ลิลลี่ เจ้าไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะ แม้พวกเขาจะถูกพรากไป พวกเขาจะเฝ้ามองเจ้าอยู่เสมอ และข้าก็จะคอยอยู่เคียงข้างเจ้า ตลอดไป บทสรุปของลิลลี่ ขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันอุปสรรคมาหาข้านะ เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้มรดกที่สาบสูญทำให้ร่างกายกลับไปเป็นเหมือนก่อนที่จะแปดเปื้อน โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Ender Lily ในตอนจบแบบที่สอง แล้วก็แบบที่สาม เดี๋ยวตอนหน้าเรามาดูกันโดยที่ไม่อยากมีเสียงพากย์ให้เสียเวลาก็คือจะมาดูตอนจบอีกสามแบบกันนะครับว่าตอนจบแบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามสุดท้ายแล้วเป็นยังไง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวกันไปก่อน สวัสดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ฝันดีครับไปก่อน บ๊ายบาย